ข่าวด่วนเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองครับ เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย ในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ของน้าค่อมชวนชื่น ซึ่งล่าสุดครับลูกสาวน้าค่อมได้มีการโพสต์ Facebook และ Instagram อัปเดตอาการของน้าค่อมดังต่อไปนี้ครับ เขาบอกว่าตอนนี้อาการของคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ มีความเสี่ยงที่เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ ทางทีมแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือทุกทางแล้ว ซึ่งการฟอกเลือดในตอนนี้ก็อาจจะไม่ช่วย ร่างกายมีเกล็ดเลือดต่ำ ยากดภูมิอื่นๆก็ใช้ไม่ได้ เนื่องจากมีอาการติดเชื้ออาจจะทำให้แย่กว่าเดิม และหากเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น การปั๊มหัวใจอาจจะเกิดการตอบสนองน้อย เนื่องจากอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว เอาละครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาติดตามว่าอาการน้าค่อมนั้นจะดีขึ้นหรือเราต้องมาเฝ้ารอปาฏิหาริย์กันว่าขอให้อาการน้าค่อมนั้นกลับมาหายโดยเร็วและมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับเราครับ